ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่ตลาดสดเจ้าพระยาค่ะ และเราอยู่ที่หน้าร้านหมูทอดค่ะทุกคน ติดมันเล็กน้อยก็น่าจะดีนะ
ไม่น้อยแต่อร่อย
ไม่น้อยแต่อร่อย
ตัวหนึ่ง
เราจะได้รับ
น้ำเดี๋ยวอย่างละสองดีกว่า
บัวลอย ใส่ใส่เร็วมากเลยอะ ทุกคนมันเป็นตลาดที่ใหญ่มากแล้วก็ของกินเยอะมากเลย ชุ่มฉ่ำมากๆเลย ไม่แปลกใจเลยทำไมพี่อ้วนกัน
นี่แหละเป็นสาเหตุของการ
ยังไง
ลองดูก่อนได้เลือกเลยครับ เพิ่งมาวันนี้เลยครับ
นี่แหละ
สวยก็ดีนะ เหมือนเมืองจีนเลยอะ เปิดกันที่เมนูสุขภาพของมินอานะคะ เราได้สลัดมาจากตลาด เจ้าพระยาบางใหญ่นะคะ เป็นตลาดที่ใหญ่มาก แล้วก็มีของกินเยอะมาก แล้วก็วันนี้นะคะเราได้ signature มาหลายเมนู <laughs> ก็คืออันนี้ก่อนละกันเป็ดนะคะ เป็ดเจ้าอร่อยสีน่ากินมากเลยทุกคนเลยอะพ่อหั่นเป็ดเป็นชิ้นเล็กๆให้เด็กด้วย โอ้ยนี่พ่อเอาเป็ดแจกให้อินออน แล้วก็ปีกเป็ดด้วย แล้วพ่อก็เอาเป็ดแจกให้อาคินด้วย เดี๋ยวเราจะมารีวิวเป็ดเจ้าดังนะคะ ไม่ใช่หน้าอินออนคนเดียวที่กลม <laughs> หน้าอ้ำก็กลมมากเลยนะ นี่นะคะ อืม เป็ดนุ่ม น้ำจิ้มเป็ดคือแซ่บมากทุกคน
คุณยาย
อ๋อ อืม อ๋อ มีไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ด้วย ไดโนเสาร์กินข้าว นี่มันตัวอะไร อ๋อมีไดโนเสาร์อยู่ตรงนั้นด้วย มื้อนี้เรากินข้าวกับไดโนเสาร์ค่ะทุกคน เด็กๆไม่กลัวกล้องเลยอ่ะ
ข้าวกับไดโนเสาร์
เด็กๆเป็นเด็กยุคใหม่
ข้าวกับฝูงไดโนเสาร์
เมนูต่อไปค่ะทุกคนยำปลาหมึก อันนั้นคือลูกตัวอะไรอะคะ
ทีเล็กจ้ะฉันคือทีเล็กจ้ะ
อ๋อทีเล็กเหรอจ๊ะอืม
และแม่กินทำอะไรจ๊ะ
ทีเล็กน้อย
แม่ทีเล็กกำลังกินข้าวอร่อยมากเลยจ้ะ
อืมปลาหมึกนุ่มมาก
ในจาน
ใช่ไหมเขาว่าแกงโฮะแต่กลิ่นมันขมิ้นมากเลย
และ และพวกนั้น
หมูแดดเดียว
ก็จำดีกับเจ๋แบบ
หมูก็ดีมากอ่ะเข้มข้นมากเลยอ่ะ ตลาดดีมากเลยอ่ะ ตลาด
ตลาดเจ้าพระยา
ตลาดเจ้าพระยาบางใหญ่
อืม
อร่อยทุกอย่าง happy มาก เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวต่อก่อนนะคะทุกคน คนวันนี้เป็ดคือนุ่มแล้วก็แบบดีมาก ดีสุดๆไปเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เด็ดเด็ดยกให้หมูค่ะ
อ้าวอากงโทรมา
นัวสุดๆ หน้ากลมมากเลยอ่ะ อืม หอมตั้งแต่ยังไม่เข้าปาก แป้งนุ่มหอมนัวนิ่ม อื้อหือเขาไม่ได้จ้างนะคะรีวิวฟรีหอมหวานอร่อยวัตถุดิบดี ดีงามมาก สามเมนู top three ของวันนี้นะคะ ได้แก่
อะไรนะ
<laughs> ได้แก่เป็ด แล้วก็หมูแดดเดียว แล้วก็บัวลอยจิ๋วค่ะทุกคน สุดยอด เราต้องมาหาของกินแถวนี้บ่อยๆแล้วแหละ สองพี่น้อง เขาก็เล่นกัน
ตรงนี้จีเยี่ยมตีต่ำได้ไหม
อะไรนะคะ
นี่จีเยี่ยมตีต่ำได้ไหม
โอ้อินออนระบายใช้ได้เลยนะเนี่ย อ่ะ I'm amazing มาก ๆ เลย Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านอาคินอินออนนะคะ เอ่อเมื่อคืนเรานอนที่นี่นะคะ เรา sleep over ที่นี่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตอนเช้า ซึ่ง โอ้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วมีแดดรำไรนะคะ เราจะไปดูสวนบ้านเฮียโอ๊ตกันค่ะ มีความ ไม้ฟอกอากาศนะคะทุกคน จิงจู้ชาย จิงจู้ชายเฮ้ย มีกล้วยด่างด้วยแกเฮ้ยต้นมอนสเตอร่า มีต้นมอนสเตอร่าน่ารักด้วย และเรา และเราก็ได้รับ การยกมรดกให้เป็นต้นมอนสเตอร่าสองต้นที่ชายบอกว่าให้แล้ว ดีใจมากเลยต้นมอนสเตอร่าน่ารักมากเลย นี่นางเพาะเองเลยนะ อันนี้ก็คือพลูฉลุนะคะทุกคนอ่าไม่ใช่ธรรมดานางมีต้นอะไรด่างๆด้วยเนี่ย โห เล่นเยอะนะเนี่ย โอ้โห นี่ก็มอนสเตอร่าด่างนางกำลังฉีกนะคะทุกคน โอ้ นางกำลังปีนเสาแล้วก็ฉีก นี่มันบ้านหรือว่าคาเฟ่คะเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ พอมีแบบต้นไม้ประดับอะไรพวกนี้อยู่อ่ะคน อุปกรณ์เพาะชำต่างๆ นานาชนิดสุดยอดมากเลยค่ะ ลื่นชุ่มชื้นมากเลย ร่มรื่นสุดๆ มะละกอเหมือนบ้านเราค่ะ มะละกอ เฮ้ย มะละกอมันโตโห โตมโหฬารได้ขนาดนี้เลยเหรอ มะละกออ่ะ เฮ้ย สุด ตอนนี้กำลังอยู่หน้าร้านบุญเลิศนะคะ เขียนว่าเป็น เอ่อ ต้มเลือดหมูโจ๊กรสเด็ด
เยอะ ได้ ข้าวเหนียวห้าบาท ที่ให้หมดกินโอเคไหม เอาเลยปะ
ทุกคนกำลังจะเดินกลับรถได้อาหารมาเยอะมาก หมูปิ้งก็มีประมาณแบบสามร้านเนาะ แล้วก็เราคิดว่าร้านที่พี่ชายไปช็อปมาอาจจะเป็นร้านที่แบบเจ้าเด็ดสุด เพราะว่าออกครัวคุณต๋อยด้วย
ของอร่อยที่ตลาด
เราต้อง เราต้อง test มาแล้วแน่นอน เพราะว่าเราเป็นคน local โอเค เจ้าพระยานี่เขาไม่ขายตอนเช้าหรอ
เริ่มตั้งตัวบ่าย
อ๋อเขาตั้งบ่าย อันนี้เป็นตลาดบ่าย แล้วก็ไอ้ตลาดสดดอนพรหมคือขายตอนเช้า
ใช่
อ๋อ อย่างนี้นี่เองดีจัง แบ่ง segment ลูกค้ากัน <laughs> แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเวลาจะ set up ก็จะไม่นี่กัน ตลาดสดดอนพรหม โอ้โอมีคนข้ามถนน เย้ ภารกิจซื้ออาหารเช้าสำเร็จ ตอนนี้นะคะมีเด็กนั่งมองอยู่ตาแป๋วมากเลย
ลองเก็บมา
ส่วนพ่อก็ได้คอนเทนต์ปาท่องโก๋นำไปแล้ว
ไหน
อือหือ ร้อนกรอบ เรากำลังจะกลับบ้านกัน อินออนหายไปแล้ว จ๊ะเอ๋ อินออนอยู่นั่นไง มองกระจกหรือเปล่า สองพี่น้องก็ขึ้นปาท่องโก๋แล้วก็ขับรถกลับบ้าน อินออนยักษ์กินปลาท่องโกะไปแล้วก็แบ่งให้อินออนจิ๋วกินด้วย
อินออน
ไอกินทำเลยเธอปะ
อินออนฟังได้นะคะไอชิมมัน
ไม่ใช่ไหม
เอาช้างหน่อยได้ไหม
แล้วเอาไปเลยเอาไปทั้งอันเลยลูก
กัดแล้วเอาไปเลย
เอาไปทั้งอันเลยพ่อให้ทั้งอันเลย
อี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 
อืม
ว้าว
แล้วเราต้องกินกันอะไร นี่
เออนั่นแหละ
มีต้นใหญ่ๆได้ไหม
ใช่ค่ะ
น่าโจกไหม
แม่
ของทีเล็ก
อืม
ส่วนนี้เป็นหัวมัน เลือดหมูของโปรดจะกินไง
อืม ปกติมันเค็มงี้ปะ
เออมันไม่ได้รสอย่างนี้หรอกมันเป็นรสซีซีว่าเออ
อันนี้มันรสประหลาดประหลาดอ่ะ
อืม
อืม
รสเรื่องอาจจะเด็กใหม่มาทำ
อืม
อืม
ตั้งอย่างนะกุ้ง
ทุกคนเขาบอกว่าหมูอ่ะ
อืม
ปกติกินเจ้านี้ประจำแล้วมันอร่อยกว่านี้แต่ตอนนี้มันแปลกๆอยู่ <laughs> รีวิวแบบ
เรามันแก้
สัจจะนิยมนะคะ
อืม
มันแก้มัน
เขาไปออกครัวคุณต๋อยด้วยนะ มันก็คือแบบน่าจะดีอะไรประมาณนี้ ปกติอร่อยกว่านี้มันเป็นอย่างเงี้ยนัวๆนุ่ม
ใครใหญ่กว่า ใครใหญ่กว่าคะ
ใช่
ๆอันนี้มันเค็มๆโดด
อืม
ๆต้มเลือดหมูจ้า อืม
ไป
อร่อยนุ่มกลมกล่อม
หอม
หอม
นี่อ่ะ อืม
โอ
อื
้
ม
นอนก็กินยัง ใช้ปากไดโนเสาร์ทิ่มนมอยู่ ก็หอม
แล้วเดี๋ยวไปซื้อเพิ่ม
เออเดี๋ยวไปซื้อที่เดียวนะ
อืม
หายไปแล้วด้วยไอ้ที่เก็บไว้อะ
อันนี้โอเค อันนี้ดี อันนี้ก็คือดีมากเลย โจ๊กก็คือนัวๆแต่เราว่าต้มเลือดหมูชนะโจ๊ก